กาดประตูผาตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ครับ ประชารัฐนะครับตลาดประชารัฐตลาด ต้องชม ศาลเจ้าพ่อประตูผา จอดพักรถด้วยนะครับแล้วก็ได้สักการะนะครับศาลเจ้าพ่อด้วยนะครับ มีต้นจันผาเพียบครับบนนู้นครับ ครับเป็นที่สักการะของ คนผ่านไปผ่านมานะครับ สังเกตได้จาก สิ่งของสักการะเยอะแยะไปหมดครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ คนที่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ส่วนด้านในก็ มีตลาดชุมชนนะครับผลไม้ หลากหลายชนิดนะครับ ตรงนี้จังหวัดอะไรแล้ว
ฮะ
จังหวัดอะไรแล้ว
ยะลา
สีศีล
เฮ้ย <laughs> จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรตรงนี้
ลำปาง
จังหวัดลำปางนะครับอำเภออะไรครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมน้อยหนา
อำเภออะไรครับตรงนี้
ตรงนี้อำเภอแม่เมาะ
อำเภอแม่เมาะนะครับจังหวัดลำปาง
นี่วันนี้ถือว่าคนเยอะใช่ไหม ไม่อยากจะด่าใช่ไหมครับบอก เยอะจนแม่ค้าหลับ
คนไม่ค่อยมีครับเพราะว่าพิษจากโควิดนะครับ โควิดทำจนตลาดร้างหมดแล้วครับ ปลาไหลเผือกครับบ้องนี้สองร้อยครับ อันนี้ร้อยครับ ปลาไหลเผือกครับปลาไหลเผือกแก้
ค่ะ
แก้โรคเบาหวานนะครับ
ค่ะเบาหวานความดัน
มีบ้านเราคล้ายๆกันคือ
ใหญ่ๆที่สุดนี่สามร้อย
ชอบจะชอบคล้ายๆกัน
อืมใหญ่ๆนี่สามร้อยนะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกจ้า
อ๋อมาทำอะไร
แล้วแล้วนี่ไม้อะไรล่ะนี่
ค่ะอันนี้ อันนี้ลังจืด
มันแหลมเนี่ยมาทำ
อ๋อรางจืด
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
กินเหล้าแล้วจืด
ค่ะ
มันแหลมนี่มาทำอะไรอ่ะ
ตำน้ำพริกปลาน้ำพริกกบค่ะอร่อยนะหอมจ้ะ
อืม
อืมของ
ผักกาดดองผักกวางตุ้ง
เนี่ยมะแขวนก็มีแม่
ใครขี่รถผ่านทางนี้อย่าลืมแวะนะครับ
มะแขวน
ร้านป้ากุ้งครับร้านป้ากุ้งสมสมุนไพรครับร้านป้ากุ้ง
ค่ะ ร้านป้ากุ้งสมุน
มีสมุนไพรทุกชนิดนะครับ
ค่ะนี่ค่ะเม็ดผักกาดแม่
ครับ อืม
พี่พี่
อืม
สมุนไพรสมุนไพรชั้นเยี่ยม
อ๋อนั่นกินแล้วผิวสวย
นี่ครับดูครับสมุนไพรชั้นเยี่ยมครับสมุนไพรชั้นเยี่ยม
อ่าอ่าปาปายาปอกปอก
ตูมก็มีนะ
เนี่ยคนหนามแม่นนี่
อืม อืม
อันนี้ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
สมุนตรงที่ขายสมุน
อืม
มีอยู่ สี่อันหนึ่งร้อย
เอามาทำอะไร
เสียบแล้วก็ไม่ใช่ตายธรรมดานะตายตาย
ไม่ใช่เป็นยาแล้วก็นี่ห้าสิบบาทค่ะ
อ่าตายตายครับไม่ใช่ตายธรรมดาตายตายอันนี่อะไรครับ
มะตูม
มะตูมค่ะ
มะตูมกินแล้วท้องเสีย
ไม่เสีย
<laughs>
แก้ร้อนใน
แก้ร้อนใน มะตูมแก้ร้อนในนะครับหลากหลายชนิดครับอธิบายวันนี้ก็ไม่หมดครับ
ใช่
ใครสนใจ
โอ้แป๊บเดียวก็หมด
เนาะ
<laughs> มีฉลากแป๊บเดียวก็หมด ได้ขายได้กิน <laughs> ได้ซื้อกับข้าวก็พอ
เอา ทำไมอ่ะ แล้วทำไมอยู่คนเดียวอ่ะผัวไปไหน
จัดไปหนึ่งขวดครับไปฝากพรรคพวกครับ
มัน เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม
ขึ้นบน
เสียไปแล้วเหรอ
อืม
ค่ะขึ้นบนที่ต้นปีวันที่
อืม
มกราวันที่ยี่สิบแปดวันที่สิบแปด
อ๋อแล้วแต่มีลูกใช่ไหมอ่ะ
มีลูกสองคนโตหมดแล้วมีครอบครัวหมดแล้ว
เออ มีลูกโตหมดแล้ว
อืม
แต่ลูกโตหมดแล้วแต่เราทำอะไรไม่มีคนช่วยอ่ะมันเหนื่อย
อืมเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนนะ
แน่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 มีพี่เป็น
อืม
เดี๋ยวอร่อยวันหลังแวะค่อยมา
แฟน
เนี่ย
ซื้อ
ค่ะ
ซื้อไปแล้วครับแบบนี้ครับ
ของหนูอ่ะมาช่วยหนูอุดหนุนบ้าง
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ช่วยแล้วเดี๋ยว
หนู
อืม
แวะเดี๋ยว
น้ำมา
มา
เดี๋ยวจะค่าเจ้านี้โอเค
มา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 
ไม่ใช่
ไหม
<laughs>
พูดไม่ได้เหรือก็ซื้อสองสามใบนี่
แวะซื้อครกครับ
ทำไมให้คิดนะ
จังหวัดตากครับจังหวัดตากครับ
แล้วที่เดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวัดตาก
เดี๋ยว
ซื้อครก
ร้อย
เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำมาที่เขื่อนภูมิพลนะครับ
คุณก็ประมาณนี้ก็ได้
ทุกบ้านทุกทุกผิด
อันนี้ อันนี้สามร้อยค่ะ ถ้าตัวนี้สองห้าค่ะ
มีปลาไหลเผือกเพียบเลยครับไหลเผือกไหลเผือกครับ
สองร้อยไม่ได้เหรอ
สองร้อยไม่ได้พี่สองห้าก็ลดได้สองสาม
นี่เป็นเป็นไอเป็นครกที่ไหนคะ
ครบจังหวัดตากเลยค่ะ
อ๋อแล้วไม่ใช่แล้วที่ว่าของชนนี่มันไม่เหมือนกันเหรอ
ชลบุรีไม่มีหินแล้วค่ะก็ต้องมาเอาหินที่เรานี่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาเลยขายแพงกว่าเรา
เออเนาะ
ถ้าเบอร์นี้ของเขาจะอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยแต่ของเราอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
อะไรดีอ่ะน่ารัก
แบบนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
อันนี้มันสองห้าก็ลดให้ได้สองสามค่ะ
นี่แบบนี้สองร้อยได้ไหม
สมมติไม่ได้พี่ตอนนี้ครกต้องขึ้นราคา
ต่อครกครับต่อครก
บอกคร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 ก
อ่า
น่าจะดี
ขนาดไหนดีอ่ะตัวเล็ก
จะเอาฝากเหมือนกันก็ได้นะเรามีนะ
แล้วแบบนี้
ก็เปลี่ยนก็คือ
แบบนั้นจะสามร้อยเบอร์สี่ครึ่ง
ให้เขาต่อกันเอง เราเรามีแล้ว
ไม่เราจะเอาด้วยเราจะ
เล็กนี้
ไม่
เอา
เล็กนี้สี่
เอาไม่เอา
จะเอาลูกหนึ่ง
ร้อย
อ่ะ
นู่นหรอ
มีที่บ้านเพียบแล้วครับจะเอาอีกแล้วครับ
แล้ว
สี่ร้อยห้าสิบเอาไปสี่ร้อย
เอาไปที่อยู่เป็นที่อยู่ของแมลงสาบ
ไม่ไม่แม่บอกตัวเล็กไปว่า
ไปไปไป
ใหญ่
เห็นเป็นไม่ได้ครับ
ไอ้ลูกเล็กๆคุณว่าเท่าไหร่
เพิ่มน้ำหนักให้รถอีก
เนี่ยแบบเนี้ย
สามห้า
สิบโลครับ
แบบนี้เท่าไหร่นะ สอง
ตัวนี้สามร้อยเบอร์สี่ครึ่ง
อ่ะอันนี้เบอร์เท่าไหร่ดิ
แบบเนี้ยชัดพอดี
เบอร์หก
โอ้
คุณแบบเนี้ยพอดีนี่
เอาไปใช้ที่บ้าน
นี่สองห้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ยแบบนี้แบบแบบเนี้ย
สามร้อยเอาไปสองแปดถึงสามสิบ
เอาใช้ที่บ้านเออนี่
แบบนี้เท่าไหร่แบบนี้แบบนี้เท่าไหร่
ลด ใบนี้สามร้อยห้า
แบบนี้มัน แบบนี้มันชัดดี
ใช่ตำแล้วไม่กระเทือนตุ้ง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 อยู่
เออมันไม่มันไม่นั่นไง
มันมัน
แล้วคุณเอาติดรถด้วยใช่ไหม
เอาติดรถอันนึงเอาไปบ้าน
เฮ้ยคุณเอาแบบนี้ดีกว่าไหมอ่ะมันไม่คกแคกกัน
อันนึง
นั่นแหละ
มันไม่คกแคกนะครับมันไม่คกแคก
เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะพี่ถ้าชอบเพ้นก็ตัวนี้เลย
นี่ นี่แบบนี้นี่เล็ก
เออไม่ไม่ไอแบบติดรถนั้นเอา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 เป็นทรงดีกว่าเพราะว่ามันจะเบาเอ้ยไปตั้งนั้นเดี๋ยวตก
ตัวนี้เพ้นนะคะ
มีขาดู
นี่แบบติดรถแบบนี้นี่นี่นี่
เทนเทนนี้เป็นไงเออ
ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาน่ารักนะ
นี่นี่นี่แบบติดรถแบบนี้นี่นี่นี่
อ่ะ
ตัวนี้สับสน
น่า
แต่ของ
เพ้
เรื่อง
รัก
นราคา
เราแหละ
ครกครับ
เดียวกันเลย
นี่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 ติดรถแบบนี้นี่
อ่า
แต่เหนียวได้ไงยู
ไม่กูจะเอาไปอันนี้อันติดรถแล้ว
เออนี่เบา
เนี่ยพี่เพชร
มันจะเบาไง
สวย
เล็กนี้นี่มันอยู่เท่าไหร่
ฮะ
เพนก็จะมีพิกซี่
มันเหนียว
มีดอกไม้
ตัวนี้มีปัญหาเรื่องครกครับ
แมวมีมิกกี้เมาส์
ตกลงกันไม่ได้ครับ ครกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ครก
ประมาณสองร้อยนะดูตั้งแต่ดู
ซื้อไปเป็นที่อยู่ของแมลงสาบกับซวยมันครับ
ราคา สองร้อยห้าสิบสองร้อย
สองร้อยห้าสิบลดให้เอาสองร้อยยี่
หินครับหินหินหินครับ
สุดๆเลย
แล้วถ้าแบบแบบงานดิบคนเนี้ย
ถ้าอย่างงั้นตัวนั้นสามห้าค่ะ
สามห้านี่คือสามสามสิบห้าบาท
สามร้อยห้าสิบ
แบบแบบแบบงานหยาบนะครับงานไม่ได้ขัดนะครับ
เฮ้ยทำไมมัน เออยังสามร้อยห้าสิบอ่ะเราซื้องานขัดไม่ดีเหรอ
แต่ก่อนที่บ้านใช้แบบนี้
ฮะ
แต่ก่อนที่บ้านแม่ใช้แบบ
จากสามร้อยหนูให้คู่ห้าร้อยเลยถ้าเขาลดร้อย
นี่นี่นี่ ติดแล้วมีด จบข่าวเรื่องหินกันนะครับ แวะซื้อครกที่จังหวัดตากก่อนถึงเขื่อนภูมิพลครับคืนนี้กะว่าจะกางเต็นท์ที่เขื่อนภูมิพลนะครับ
ค่ะถ้าจะเอาเป็นคู่อย่างเดียว
เราเดินทางมาจากจังหวัด
คุณไม่ชอบไปไหนอ่ะ
พะเยาครับ
นี่สองห้าเลย
แบบนี้ไม่ชอบเนี่ย
นี่ถ้าจะถ้าเพ้นเพราะมันเพ้นด้วยแล้วหนูให้สากด้วยพี่จริงๆหนูพูดตรง
ไม่เหสีกำลังต่อ
ไอ้นี่ก็สองร้อยเหรอ
ครกกันครับ
ๆใช่
นี่แกนี่ไม่ดีเหรอ
แต่ผมไม่ซื้อครกครับผมจะซื้อ
ไอ้นี่ก็สองร้อย
สองร้อยยี่เหมือนกันพี่เบอร์เดียวกัน
อาวุธ ต่อต้านเรือรบที่แม้แต่ต่างประเทศหรือสหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่ผลิตอาวุธ ยังต้องยอมนะครับ ก็คือ ผมจะซื้อสากกระเบือครับ เอาไปยันเรือรบอ่านี่นะครับดูแลรักษาง่าย นะครับไม่ต้องหยอดน้ำมันครับ ไม่ต้องรันอิน เราจะไปสู้กับเรือดำน้ำหรือสู้กับเรือรบที่ต่างประเทศ
หนูขอยืดสักหนึ่ง
ของเพื่อนบ้านนะครับเราจะซื้อสากกระเบือ นะ เล็ก เล็ก เอ้ย ไม่ซื้ออันนี้ไปสู้กับเรือมั้งเหรอ
ดูนะ
เนี่ยเราจะซื้อนี้ไว้ในประเทศไทยเยอะๆเอาไปสู้เออไม่สากกระเบือเอาไปยันเรือรบ
เอาไปดูเหรอ อ๋อยัน
<laughs> อ่า
นะมันเบอร์ของเขา
ร้านนี้ขายครกแล้วก็แถมสากกระเบือด้วยครับ ต่อไปเมืองไทยปลอดภัยแล้วครับจาก น่านน้ำทะเล
ไม่เอา ครกที่ถ้าครกเป็นตำหนิเขาจะไม่ค่อยเอามา
มีทุกขนาดครับยันเรือใหญ่ๆยันเรือหางยาว
ไอ้ตัวนั้นนะใช้นี่นะ
ยันเรือตรวจการเรืออะไรมีมีหมดครับ
ที่หนูไม่ได้เลยนะส่วนเล็กเนี่ยเขาขนาดเด็กมาได้ตัวนี้ตัวไอ้ตับมันยากที่เอาเป็นห่อไปไหมเนี่ยหนูให้เป็นห่อ
แม่ค้า
อะไรเรื่อง
แถมปลาไหลเผือกครับไหลเผือกครับ รสชาติจะขมๆเอาไปต้ม นะครับ
โอ้อย่างนั้นต้องไปผัด
ต้มหรือว่าเอาไปดองกับเหล้ากิน มันสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือดใช่ไหม
พวกเบาหวานความดันหลายอย่าง
พวกเบาหวานความดันนะครับปลาไหลเผือก ซื้อคอกไปหลายใบนะครับเขาเลยแถมปลาไหลเผือก